สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Gypsy By Kru Ai นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ สบายดีกันบ้างหรือเปล่าคะสำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามาเจอคลิปนี้ คลิปนี้ตามหาคุณนะคะ คุณไม่ได้มาเจอคลิปคลิปนี้โดยบังเอิญนะคะ เพราะว่า <coughs> ต้องมีบางสิ่งบางอย่างนะคะดลบันดาลให้เราได้มาเจอกันนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องบอกว่าเอ่อเขาคนนั้นนะคะเขาคนนั้นคือใครก็คือคนที่คุณกำลังคิดถึงนะคะ เขาคนนั้นกำลังจะทำเซอร์ไพรส์ให้กับคุณนะคะ เขาคนนั้นกำลังมีเซอร์ไพรส์นะคะที่คุณไม่คาดคิดเลย รอคุณอยู่ซึ่งกำลังจะเกิดขึ้นภายใน สามสิบเก้า วันนี้นะคะ ดังนั้นคนที่มาเจอคลิปนี้ นี่คือสารจากเบื้องบน นี่คือสารจากจักรวาลนะคะ เรามา clarify เพิ่มเติมกันนะคะ พวกเขามีเซอร์ไพรส์ที่คุณไม่คาดคิดนะคะ รอคุณอยู่ พลังงานตรงนี้คือพลังงานเลข หกหกเจ็ดเจ็ด นะคะ หกหกเจ็ดเจ็ด ค่ะ สิบ เอ่อ สิบไม้ สิบไม้พูดถึงในเรื่องของ เอ่อ การรวบรวมความกล้านะคะ ดังนั้น Kru Ai เห็นถึง passion ของเขาที่ที่ต้องการอยากจะทำอะไรมาเซอร์ไพรส์คุณเนี่ย คนนี้คือเหมือนกับแบบว่า เออ รวบรวมความกล้านะคะ แล้วก็อยากที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณ เห็นไหมอ่ะกำลังรวบรวมความกล้าอยู่เลยนะคะ แล้วก็อยากที่จะมาเซอร์ไพรส์คุณ แล้วเรามาดูกันต่อนะคะ ว่าสิ่งที่ไพ่ต้องการอยากจะบอกคุณ The Lover นะคะ The Lover นะคะ The Lover ขออนุญาตปิดตรงนี้นะคะ The Lover The Lover ตรงนี้เนี่ยมันหมายถึงรักที่สุกงอม มันหมายถึงว่ารักนี้เนี่ยมันเกินที่จะเก็บไว้แล้วนะคะ กวายเห็นในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มันที่มันเดินหน้าต่อไปอ่ะ คือพวกเขาอ่ะ เขาเหล่านั้นอ่ะค่ะ ที่ที่คุณคิดอยู่นะคะ พลังงานตรงนี้มันหมายถึงการ control ได้มาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะ control อะไรก็ตามแต่คือ คือได้มาถึงจุดสิ้นสุดแล้ว และ The Lover เป็นพลังงาน Good Energy นะคะ เป็นพลังงาน หกหกเจ็ดเจ็ด เป็น Good Energy แน่นอนนะคะ ดังนั้นคนที่เข้ามาเจอคลิปนี้เนี่ย ภายในระยะเวลา สามสิบเก้า วัน <coughs> ขออภัยค่ะ <coughs> เสียงแหบ ภายในระยะเวลา สามสิบเก้า วันนี้นะคะ คุณจะได้เจอกับ เอ่อ เรื่องราวที่ทำให้คุณแบบ ตื่นตระหนกตื่นเต้นนะคะ เราเราเราจะพูดถึงในเรื่องของของขวัญที่มีค่า คนคุยอาจจะมีการเซอร์ไพรส์ขอเป็นแฟน คนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน เขาอาจจะมาสารภาพ The Lover กับคุณนะคะ อาจจะมาบอกว่าคุณเป็น The Lover ของเขาโทษนะคะ เพราะว่า YouTube ชอบชอบจับ เราต้องปิดในส่วนของภาพที่มัน สิบแปด บวกอะไรเงี้ยค่ะ คนที่ทะเลาะกันนะคะ คนที่เป็นแฟนกันก็มีโอกาสนะคะ ที่จะได้กลับมาคืนดีกันสูงมากเช่นเดียวกัน ความเครียดผ่านพ้นไปเรียบร้อย เมื่อความเครียดผ่านพ้นไปจิตวิญญาณนะคะ หรือว่าพลังบุญที่คุณกับเขามีร่วมกันกำลังจะสาดแสงส่องมาที่คุณทั้งคู่แล้ว ดังนั้นใครที่มาเจอคลิปนี้คือข้อความทางจิตวิญญาณ หกหกเจ็ดเจ็ด นะคะ <coughs> ขออภัยค่ะ คือข้อความทางจิตวิญญาณ ดังนั้นการที่คุณมาเจอคลิปนี้หรือกระทั่งอัลกอริทึมของ YouTube Random หรืออะไรก็ตามแต่นะคะ มันเป็นพลังไว้มันเป็นคลื่นบางอย่างนะคะ ที่ทำให้คุณได้มาเปิดดู ดังนั้นไม่มีเหตุบังเอิญ ทุกอย่างถูกจัดสรรไว้แล้ว เหมือนกับความชัดเจนของราชินีดาบนะคะ หรือว่า Queen of Swords Queen of Swords คือความชัดเจน Queen of Swords คือความถูกต้อง คุณกำลังจะได้รับการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่โดยเฉพาะในเรื่องของความรัก เขาคนนั้นจะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตคุณ ความรู้สึกสัญชาตญาณของคุณ ขอจงเชื่อมั่นภายใน สามสิบเก้า วันนี้ คุณจะมี third eye ในตัวเอง คุณจะมีความรู้สึกว่า เฮ้ย พลังงานบางอย่างเนี่ย มันจริง ไม่โกหก หรือแม้กระทั่ง การที่คุณมาเจอคลิปนี้เนี่ย ทุกอย่างถูกจัดสรรไว้แล้ว คลิปนี้ตามหาคุณ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หกหกเจ็ดเจ็ด แน่นอนค่ะ การทำนายดวงคลิปนี้เป็นแบบ general reading นะคะ ดังนั้นใครต้องการที่อยากจะมาเช็คพลังของคุณ ตอนนี้นะคะก็มีโปรโมชั่นนะคะ การทำนายดวง ห้า นาที ห้า คำถามนะคะ รอ ห้า วัน ถ้ายังไงก็ติดต่อส่วนตัวเนาะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูก่อนนะคะว่าแล้วความสัมพันธ์ในระหว่างนี้ ของเขาคนนั้นกับคุณ ความสัมพันธ์ระหว่างนี้นะคะ ของเขากับคุณพลังงาน หกหกเจ็ดเจ็ด นี้จะดำเนินเป็นเช่นไร ขอให้ไพ่บอกด้วยเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ขอบคุณเพื่อนๆนะคะสำหรับการกดไลค์กดแชร์แล้วก็การถามถึงสุขภาพ <laughs> ตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ อุ้ยโทษทีค่ะ The World ขึ้น ต้องปิด ปิดก่อน ไพ่ The World หมายเลขยี่สิบเอ็ด เป็นไพ่พูดถึงความ abundant เป็นไพ่พูดถึงในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์ นะคะ มันไม่ใช่เฉพาะในเรื่องของความรักอย่างเดียวนะ มันเป็นในเรื่องของการใช้ชีวิต มันเป็นในเรื่องของการเงิน มันเป็นในเรื่องของอาชีพของเราด้วย ดังนั้นก็ขอแทรกในเรื่องของปัจจัยอื่นนะคะ การงาน การเงิน หรือแม้กระทั่งสภาพแวดล้อมชีวิตความเป็นอยู่ของคุณจะดีขึ้น คนที่มาเจอคลิปนี้พลังงาน หกหกเจ็ดเจ็ด ไม่ใช่พลังงานที่มาเล่นๆ เป็นพลังงานที่ส่งตรงนะคะ จากนางฟ้าเทวดาประจำตัวของคุณ และที่สำคัญเลยตามหัวข้อที่เราได้พูดไป เป็นในเรื่องของความรักว่าเขาคนนั้นอยากจะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณ ว่าเขาคนนั้นนะคะ ใครก็ตามแต่ที่คุณกำลังรักที่คุณกำลังคิดถึงอยู่ในตอนนี้เนี่ย มีสัญชาตญาณอย่างหนึ่งที่เขาอยากจะบอกคุณก็คือว่าต่อไปนี้เขาจะเป็นฝ่ายไล่ล่าคุณเอง คุณจะเป็นฝ่ายที่ได้รับความรักจากเขาอย่างแท้จริงนะคะ โอเค คนคนนี้เขามีเซอร์ไพรส์อยู่แล้วนะคะ นับจากนี้ สามสิบเก้า วันเนาะ พลังงาน หกหกเจ็ดเจ็ด นับจากนี้ สามสิบเก้า วัน คนคนนี้เนี่ยเขาจะเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูบทสรุปนะ ในดวงช่วงนี้ของเพื่อนๆนะคะ ที่ได้มีโอกาสมาเจอคลิปนี้ ดวงของเพื่อนๆเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูเพิ่มเติมกันเลยนะคะ ของใครค่ะก็คือแบบว่า มี เอ่อ เขาเรียกว่า ยัง ยังไม่หายดีเท่าไหร่ <laughs> อาจจะมีเสียง <coughs> แบบนี้นะคะ ขอบทสรุปให้นะคะ ขอบทสรุปให้เพื่อนๆหน่อย เป็นอย่างไรบ้าง ว้าว ว้าว ไพ่ ไพ่ ไพ่นี้คือ strength เป็น feeling ของความเข้ม โทษทีค่ะ เป็น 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 feeling ของความเข้มแข็งนะคะ เป็น feeling ของความเข้มแข็ง เป็นพลังของ sunshine นะคะ สีเหลือง สีส้ม เป็นพลังของ the sun เป็นพลังของ strength เป็นพลังของเลขแปด infinity คือ คือเป็นไพ่ที่พูดถึง คุณชนะ you win คุณชนะอะค่ะ ไม่ว่าที่ผ่านมานะ จะเจอเรื่องอะไรก็ตามแต่ ต่อไปนี้ภาย ภาย ต่อไปนี้นะคะ ภายใน สามสิบเก้า วันนี้ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลง เรื่องเงินก็ดีนะเนี่ย เห็นไหม อ้อ เซอร์ไพรส์อ่ะ บางคนเขาอาจจะมาขอแต่งงานเนาะ <laughs> หรือไม่คุณก็จะได้ของขวัญที่มีค่า เพราะว่าไพ่ ไพ่ Knight of Pentacles มันหมายถึง เอ่อ สิ่งที่ได้มาด้วยความรักความเสน่หา และสิ่งที่คุณได้มาก็มีค่ามากๆเลยนะคะ สุดท้าย เพราะว่าไพ่สรุปเราเราจะเอาสามใบนะคะ พลังงานตรงนี้เป็นพลังงานคนเก่าได้ไหม <laughs> หรือไม่พลังงานรักต่างวัยได้ไหมหรือไม่ก็เป็นพลังงานที่คุณมีความต่างกันในเรื่องอายุ ความต่างกันในในในหลายเรื่องอะนะคะ เออคุณอาจจะมีพลังกัน เอ่อสองคนเนี้ยต่างกันแน่นอน บางคนอายุเท่ากันนะคะ แต่คุณอาจจะมีอาชีพที่แตกต่างกันนะคะ บางคนได้แฟนต่างชาติต่างภาษานะคะ หรือบางคนอาจจะมีอายุ ห่างกัน หรือบางคนอาจจะเป็นเป็นเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะ เอ่อรักรักไร้เงื่อนไข Twin Flame Energy เอาง่ายๆเลยใครที่มาเจอคลิปนี้มันเป็นความรักที่มีความต่าง แต่สุดท้ายแล้วอะค่ะ ดวงของคุณทั้งคู่ยังผูกพันกันอยู่ คนอื่นไม่เข้าใจความรักของคุณหรอกค่ะนะคะ จะมีแค่คุณกับเขาอะค่ะ ที่เข้าใจว่า รักระหว่างเราคืออะไร นะคะ รักครั้งนี้มีอุปสรรคก็จริง แต่รักครั้งนี้จะดำเนินไปด้วยความสุข เพียงแต่แค่อดทนรอให้เป็นเท่านั้นเองนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้พลังงาน หกหกเจ็ดเจ็ด เป็นพลังงานที่พูดถึงในเรื่องรักแท้รักไร้เงื่อนไข นะคะ เขาคนนั้นกำลังจะเตรียมเซอร์ไพรส์คุณเตรียมใจไว้ได้เลยนะคะ ภายใน สามสิบเก้า วันนี้ มีเซอร์ไพรส์บางอย่างจากเขารอคุณอยู่นะคะ ขออภัยค่ะ รู้สึกว่าแบบ <laughs> เออ เข้าเข้าปากนะคะ ดังนั้นพลังงาน หกหกเจ็ดเจ็ด น้อมรับพลังงานนี้ขอบคุณคลิปนี้ขอบคุณตัวเองนะคะ แล้วก็อยากจะบอกว่าคุณอยากให้คุณ manifest คุณอยากเขียนอะไรบอกเขาคะ นะคะ คุณเขียนสักหนึ่งข้อหรือสองข้อก็ได้ คุณอยากบอกอะไรเขาคนนี้คุณลองเขียนดู พลังตรงนี้ไม่ใช่เป็นพลังงานเล่นๆนะคะ อยู่ที่จิตของคุณ ถ้าคุณมีความมั่นมั่นคงกับสิ่งที่ได้ฟังนะคะ หรืออะไรอย่างเงี้ย ทุกอย่างมันดีมากๆเลย พลังงาน หกหกเจ็ดเจ็ด นะคะ คุณกำลังจะได้รับความเซอร์ไพรส์จากเขาคนนั้นที่คุณยังรักอยู่ เตรียมใจรอเรื่องราวเซอร์ไพรส์แบบที่ไม่คาดคิดกำลังจะเข้ามาในชีวิตคุณภายใน สามสิบเก้า วันนี้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ท่านใดสนใจในการจองคิวดูดวงอัดคลิป ห้า นาที หรือว่าจองคิวในการทำนายดวงแบบ personal นะคะ ก็สามารถแอดไลน์มาสอบถามนัดคิวได้วันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ